สลามวลยกุมค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านอันดาชบาค่ะอันนี้นะคะก็จะมามาคุยกับกะเจ้าของร้านนะคะกะชื่ออะไรคะชื่อกะดาค่ะกะดาวอันนี้เขาเรียกว่าการเป็นการตกแต่งสไตล์ไหนอะคะเนี่ยตกแต่ง ร้านนี้สังเกตว่าจะเห็นแบบมีห้องแอร์ด้วยแล้วก็มีห้องข้างบนด้วยใช่ค่ะเอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่งชิลๆนะคะพักผ่อนด้านบนได้นะคะแล้วก็มีมุมไว้ถ่ายรูปมสค่ะสวัสดีคคุณกะรึจากแนะนำของกะมอเป็นผู้จัดก,การร้านที่นี่ค่ะ เมนูแนะนำเพื่อที่นี้ยคือหลักๆคนสั่งแล้วกลับมาสั่งซ้ำเนี่ยคือต้มยำกุง้งยำกุงำก้งน้ำข้นแล้วก็น้ำใสแล้วก็เนี่ยแกงต้มยำกุ้งแล้วจะมีแกงส้มชะอมไข่เข้มข้นมากเลยนะคะแล้วก็ข้าวต้มสมเครื่องแต่มีเช้าถึง สามทุ่มเลยตอนนี้เราเราจะทำมีตลอดมีตลอดเพราะว่าเราจะทำถ้วยต่อถ้วยไงแล้วก็สปาเกตตี้สปาเกตตี้ที่แนะนำว่คือสปาเกตตี้ขี้เมาอันนี้คือรสชาติโดยกอร่อยมากค่ะอีกอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูโรตีอ่ะโรตีมันจะเป็นก็จะเป็นแกงเนื้อแล้วก็แกงถั่วแล้วก็โรตีพิซซ่าโรตีพิซซ่านี่เราจะเป็นแบบชีสแบบ เยิ้มๆหรือแบบยืดๆแล้วก็เมนูใหม่นะคะก็คือโรตีปีนังจะเป็นโรตีแล้วก็ไข่ดาวชีสแล้วก็กินกับแกงแกงเนื้ออร่อยมากค่ะอันนี้อันนี้ยังไม่เคยกินอ่ะยังนี้ไม่เคยกินเพราะว่าเดี๋ยวขอลองที่นี่ ที่ปีนังมาก,ก็คิดของคิดคนของเรามันก็บวกเอร์อะไรนี่ก็ทำเป็นเมนูปีนังแต่ว่านี่สูตรของเราอ๋อค่ะจะเห็นในเมนูก็มีนาสิดาแก่ด้วยอ๋อนาสิดาแก่นี่จะมีเฉพาะวันวศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าช่วงเช้านี้ถ้าใครมาช่วงเช้านี่อาจจะทานได้ค่ะแต่ว่าหลังเที่ยงนี่ส่วนใหญ่ก็หมดแล้วคือมีเฉพาะแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคแล้วก็เมนูอีกก็คือกะเพราเนื้อกะเพราไก่แล้วก็ผัดเครื่องแกงข้าวผัดทะเลอาหารจานเดียวเป็นอาหารจานเดียวที่นี่สามารถจัดสัมมนาได้จัดสัมมนาประชุมเล็กๆอะไรว่าเลี้ยงนต่งงานแต่งงานเราก็จัดนะคะงานแต่งงานแต่ว่าต้องจองล่วงหน้าล่วงหน้าประมาณล่วงหน้าประมาณถ้าถ้างานแต่งงานใหญ่ว่าคนลูกค้าจะ แขกประมาณร้อยคนน่ะได้ด้ที่นี่เลยเหรอคะที่นี่เลยเพราะว่าเราจะมีข้างนอกบริการมีจะมีร่มกลาน่วนข้างนอกจะมีร่มกลางอะไรนี่เรียบร้อยค่ะกลางให้ลูกค้าแต่ว่าต้องโรจองโรชองล่วงหน้าประมาณสัก5วันอะไรประมาณอ๋อห้าวันค่ะที่นี่มี Delivery ไหมคะ d e l i v e อ y ่ยังค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าประจวนใหญ่ก็ลูกค้าประจำเน่เพราะว่าเราส่งไปอ๋อจะเป็นแค่ลูกค้าประจำาค้าประจำ แต่ว่าถ้าลูกค้าทั่วไปยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเรื่อยๆ่อ๋อ่เปิดปิดกี่โมงอะคะเปิดปิดประมาณเจ็ดเช้าก็ปิดสามทุ่มมีวันหยุดไหมคะวันหยุดทุกวันพุธค่ะมีไวไฟไหมคะมีไวไฟบริการค่ะมีไวไฟมีห้องน้ำมีห้องลํางมาน่าดันเทขอบคุณ นี้ก็ขอฝากร้านเราด้วยนะคะเพราะว่าทางร้าน,นเป็นเหมือนกับว่าถึงเปิดมาเป็นปีนึงแล้วแต่ยังเป็นน,อน้องใหม่สาหรับใครบางคนที่ไม่รู้จักไม่เคยไม่เคยแวะแค่ผ่านมาแล้วก็เห็นอะไรนะบ้านสุนถูกเขาอะไรแบบนี้บางคนอาจจะไม่รู้จาร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยยังไงใครผ่านมาก็เชิญแวะได้เลยนะคะขอบคุณค่ะอัลลอฮฺบารกาะ